ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ไปทุกผู้ทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับคนหลังเขา Channel นะครับมื้อนี้ครับผมก่อนเที่ยงนะครับอยากกินแกงแบบลาวๆที่พ่อแม่เคยแกงให้กินนะครับผมวันนี้ผมจะแกงเอาะไก่ให้กินนะครับผมเอาะไก่เป็นแบบใดเดี๋ยวต้องติดตามเลยครับนี่เลยนะครับ ไก่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับผม อ่ะไปดูเลยครับ อ่ะตำเครื่องแกงก่อนครับ นี่ก็มีพริกแห้งพริกสดนะครับหอมนะ เดี๋ยว ตำทีเดียวเลยนะครับนี่ครับตะไคร้ซอยครับใส่ลงไป หัวตะไคร้ครับสักสองหัวก็ได้นะครับ นะครับ ตำให้เหล็กๆโอเค ไปเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยครับ อืมลงไปก่อนเลย อืม โอ้ย มองมันน้อยกว่า <laughs> เออฮะ ไข่ไก่ครับผม ไก่ครับเดี๋ยวเครื่องครับ อืม อ่ะนี่ครับน้ำล้างครกครับใส่ลงไป นะครับปล่อยให้มันเดือดครับผม เพิ่มความหอมครับใบมะกรูดครับใส่ลงไป อ่ะน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันหน่อยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ รสดีนิดหน่อย ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าครับผม ใส่ลงไปน้ำปลาร้าเออนี่ จวดจวด น้ำปลาครับ แล้วก็ชิม อืม หอม อืม อร่อย อืม อ่า แซ่บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตบท้ายด้วยใส่นี่เลยครับ อ่าวุ้นเส้นนะครับผมอันนี้แช่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวรอไก่สุกกันครับตบท้ายด้วยวุ้นเส้นนะครับ เอามาครับผม ไก่ น่าจะสุกแล้วนั่น อืมแซ่บ อ่ะต่อไปครับเอาใส่เส้นทอดลงไปเลยครับ ไปเลย นี่ อืม นี่ เป็นอย่างนี้ครับ ตบท้ายด้วยนะครับใบผักอีตู่นะครับใส่ลงไป นี่ ใส่หลายๆครับมักหอมๆดี <coughs> โอ้ยหอม อืม นี่ครับผมหน้าตาเรียบร้อยแล้วครับสุกแล้วครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยครับฮ้อนๆปิดไฟ โอ้โห นี่ครับ ตักไปกินกันเลยนี่ ต้องหน้าตาครับไปเราไปกินข้าวกันเลยครับ มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับนี่ครับ แกงเอาะไก่ครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห อยากกินมาโดนแล้วครับผม อือหือ นี่เลย รสชาติอย่างนี้เลยครับพี่น้อง อือหือ รสชาติที่ต้องการครับ อืม อืมรสชาตินัวหอม หอมใบอีตู้ครับเนี่ยดอกมัน อืม ข้าวติดมือ <laughs> มาเด้อครับกินข้าวมื้อเที่ยงนำกัน อ้าวมาดูไก่ครับผม ไก่ อืม อืม ครับ ข้าวเหนียวจ้ำน้ำ อืม หวานกันเลย อืม เอาลองไปให้กินดูนะครับผมมา ลองไปกินดู รับรองเลยครับติดใจแน่นอน อืม